สวัสดีค่ะ คลิปนี้เสนอข่าวเกี่ยวกับแบมแบม GOT7 นะคะ ในวันที่ 4 ตุลาคมนะคะ ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ได้ให้แฟนคลับแบมแบมนะคะ มาขายเรื่องความน่ารักของแบมแบมให้คนนอกด้อมคนละหนึ่งข้อ มาดูกันดีกว่านะคะ ว่าแฟนคลับจะขายแบมแบมเรื่องไหนกันบ้าง เริ่มกันที่เรื่องการทำงานนะคะ แฟนคลับท่านนี้เขาบอกว่าแบมแบมเก่งทำงานละเอียดรอบคอบทุกขั้นตอน ไม่เคยผิดหวังสักชิ้นงาน แต่งเพลงแนวฟาดก็เอาอยู่ แนวบัลลาดก็แสนหวาน เศร้าหรือว่ารีมิกเพลงไหนก็น่าทึ่ง การแสดงบนเวทีดังต้องมน อัลบั้มก็มี detail เหมือนเรื่องเล่าให้ติดตาม ต่อกันที่โพสต์นี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นเด็กที่รักการกินส้มตำปูปลาร้าพริก2เม็ดเป็นชีวิตจิตใจ ชอบทานส้มตำแนวรถเข็น ส้มตำในความทรงจำของน้องก็คือส้มตำรถเข็นผัวเมียหน้าหมู่บ้าน เป็นเด็กกินง่ายอยู่ง่ายเข้ากับคนง่าย ไม่เรื่องมากในการอยู่กิน แต่เวลาทำงานจะเป็นเด็กที่งานต้องละเอียด ต้องเนียบมากๆ ไม่ปล่อยผ่าน แฟนอีกท่านก็เล่าว่าแบมแบมเป็นเด็กที่น่ารัก เต้นเก่ง เป็นอัจฉริยะในการเต้น ตัวเล็ก แล้วก็แสดงออกสีหน้าเวลาเต้นได้ดี จึงมักได้รับตำแหน่ง center ในการเต้นอยู่เสมอ ถูกจับโยนบ่อยมากๆ งานประกวดเต้นต่างๆ แบมมักจะแข่งเต้นคู่กับน้องสาวที่ชื่อเบบี้อยู่เสมอๆ จริงๆ แล้วน้องมีทีมแข่งเต้นประกวดอยู่หลายทีม ส่วนคนคนนี้นะคะ ก็บอกว่าเป็นเด็กที่หล่อ น่ารัก แก้มเยอะ เข้มแข็ง อดทนเพื่อครอบครัว ครอบครัวน้องเคยบอกไว้นานแล้วว่ารูปนี้เป็นรูปที่สนามบิน ก่อนน้องแบมบินไปฝึกที่เกาหลีเป็นครั้งแรก เด็กมากๆ ใส่ชุดเตรียมหนาวแล้วครับ ตอนไปสนามบินน้องเคยถามครอบครัวว่า JYP จะใหญ่เหมือนสนามบินอย่างนี้ไหม เอ็นดูจะบ้าตาย มากันที่เรื่องความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ แฟนคลับคนนี้เขาเล่าว่าครั้งหนึ่งในงานคอ เราขอให้แบมแบมอวยพรให้หน่อยใกล้สอบปลายภาคแล้ว แบมแบมก็ถามว่าจบมหาลัยหรอ เลยบอกว่ายังสอบจบปี 2 แบมแบมก็พูดว่าจริงๆผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ความปากไวของเราเลยพูดว่าพี่แบมเก่งแล้ว นี่เลยแบบทำไมแบมแบมอ่อนน้อมถ่อมตนจังเลย ถ่อมตนจนแบบรักมากขึ้นทุกวันคุณเขาก็เล่าต่อว่าในงานคอเดียวกัน คือมันจะมีตู้คอแล้วเรานั่งใกล้ตู้คอกับแบมแบมเลย ก็เลยไป bye bye ให้กล้อง แล้วก็ส่งหัวใจให้แบมแบม แล้วทีนี้แบมแบมเห็นก็เลยส่งกลับมาให้เรา น่ารัก มากันที่แฟนคลับคนนี้นะคะ เขาบอกว่าแบมแบมมีความอ่อนน้อมถ่อมตน ความสดใส น่ารัก แล้วก็ความจริงใจกับทุกๆคน น้องเป็นแบบนี้มานานแสนนาน ไม่เคยเปลี่ยน ใครได้รู้จักก็หลงรักโดยไม่รู้ตัว แบบเรานี้แหละ ส่วนแฟนท่านนี้นะคะ ก็บอกว่าแบมเป็นเด็กดีมาก ให้เกียรติคนอื่นเสมอ เป็นคนพูดตรงไปตรงมา เป็นคนสนุกสนาน อารมณ์ขันดี เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเสมอ มากันที่เรื่องความเป็นกันเองไม่ถือตัวนะคะโพสต์นี้นะคะแฟนคลับเขาบอกว่าชอบตอนที่น้องตีกับอากาเซ่น้องน่ารักหนุบหนับเป็นกันเองมากไม่เหมือนคุยกับไอดอลเลยเหมือนคุยกับเพื่อนกับลูกซะงั้นน้องทำให้ช่องว่างระหว่างแฟนคลับที่ปกติจะห่างไกลกันมากแต่กับน้องมันใกล้จนเหมือนคนในครอบครัวน้องน่ารักไม่หยิ่งเลย ส่วนแฟนท่านนี้นะคะก็บอกว่าเพราะว่าน้องเป็นคนง่ายๆกินได้ทุกอย่างไม่เรื่องเยอะน่าเอ็นดูที่สุด ต่อที่คุณคนนี้นะคะเขาบอกถึงความน่ารักของน้องแบมขออนุญาตแฟนคลับไปเข้าห้องน้ำตอนไลฟ์ทำกับข้าวรอแฟนคลับอนุญาตแล้วก็ไปก็คือน่ารักน่าเอ็นดูมาก มากันที่แฟนคลับอีกหนึ่งคนนะคะเขาก็บอกว่าหลงรักน้องเพราะน้องไม่เหมือนดาราที่ดังมากๆไม่หยิ่งเลยน่ารักนึกถึงแฟนคลับตลอดไม่ขีบลุกทำอะไรตลกตลกโอ้ยรักเขาเจ้าแก้มเตย แฟนคนต่อมานะคะก็บอกว่าโดนตกจากงานนี้ค่ะตอนไปเกณฑ์ทหารจะเห็นภาพที่น้องเป็นกันเองกับคนรอบข้างตลอดใครขอถ่ายรูปได้หมดกับเด็กที่มาขอถ่ายรูปก็ยังไหว้เด็กอีกคุยกับน้องคนนี้แบบว่าเหมือนรู้จักกันมานานสิ่งที่ชอบมากอีกอย่างก็คือน้องตั้งใจมาเกณฑ์ทหารโดยตรงแล้วก็บอกกับกัดว่าถ้าจับได้ใบดำก็จะตั้งใจรับใช้ชาติ แฟนคนนี้ก็เหมือนกันนะคะเขาบอกว่าสำหรับนี่เอาเรื่องความเป็นกันเองละกันเพราะว่าโดนตกเข้ามาจากเรื่องนี้แบบไม่ได้นายแค่เฉพาะกับแฟนคลับของตัวเองแต่คือน่ารักเรียราดจริงๆโดนตกมาจากตอนเห็นไอดอลนั่งเมากับชาวบ้านร้านตลาดตลอดช่วงเวลารอเกณฑ์ทหารค่ะทับใจขำคนอะไรไม่หยิ่งสักหน่อยเลยหรอ มากันที่เรื่องการรักสัตว์นะคะแฟนคลับท่านนี้บอกว่าแบมแบมเป็นคนรักสัตว์ขนาดเล่นเกมในซิมกลัวลาเต้หนาวเลยอุ้มลาเต้มากอด แฟนอีกท่านก็บอกว่าแบมแบมเลือกเลี้ยงลาเต้เพราะว่าสงสารน้องบอกว่าพี่เต้เป็นแมวสฟิงค์ที่ขายไม่ออกไปที่ร้านกี่ครั้งก็ยังเห็นอยู่เหมือนเดิมเลยเอาพี่เต้กลับมาเลี้ยงทั้งที่เลี้ยงสฟิงค์ต้องดูแลเยอะแต่น้องก็ทำน้องอาบน้ำพร้อมกับพี่เต้ด้วย แฟนคลับคนถัดมานะคะก็บอกว่าด้วยความเป็นทาสแมวอะเนาะเลยต้องมาไลฟ์ไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วยร้องเพลงคุยกับแฟนคลับไปด้วยพร้อมๆกันน่ารักกว่านี้ไม่มีแล้ว แฟนคลับบอกอีกว่าน้องเป็นมิตรกับสารพัดสัตว์อยากที่จะทำงานในสวนสัตว์เด็กคนนี้ไม่ได้เป็นแค่พ่อแมวสารพัดสัตว์ไม่ว่าน้องจะไปเจอที่ไหนจะเข้าไปจับไปอุ้มตลอดตอนไปออสเตรเลียน้องชอบวอมแบทด้วยค่ะจิตใจอ่อนโยนสุดๆ แฟนคลับคนต่อมานะคะ ก็บอกว่าน้องใช้ภาษายูนิคอร์นในการสื่อสารค่ะ โคมไฟเท่ากับน้องคนนั้นมะเขือเทศเท่ากับเด็กๆ เตาผิงเท่ากับที่ดับเพลิง ส่วนอีกคนนะคะก็บอกว่าเวลาที่แฟนคลับรู้สึกผิดทำให้วงไม่ได้ถ้วยน้องก็มาไลฟ์ปลอบใจ บอกว่าไม่เป็นไร การที่ได้ที่หนึ่งมันอาจจะสำคัญ แต่มันก็ไม่สำคัญไปกว่าเรา GOT7 และ I GOT7 ยังอยู่ด้วยกันเลิกขอโทษและรู้สึกผิดได้แล้ว น้องเป็นเด็กดีจริงๆ และแฟนคลับท่านนี้นะคะ บอกว่าเป็นเด็กน่ารักที่ร้องไห้เพราะห่วงแฟนคลับ ว่าจะเอาเงินมาทุ่มให้วง จนไม่ได้ใช้เงินกับเรื่องส่วนตัว ขอโทษที่ทำให้แฟนๆไม่ได้นอน เพราะว่าต้องคอยมาปั่นวิวให้ ในขณะที่พวกเขาได้พัก จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับข่าวเกี่ยวกับแบมแบม GOT7 สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ เราพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ